สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการรีวิวบอนสีกับช่อง Sunny Plants อีกครั้งครับ สำหรับบอนสีที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ มีชื่อว่าแสงประภัสสร แต่ก่อนจะไปชมคลิปรบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลย แสงประภัสสรนั้นถ้าฟังจากชื่อแล้วน่าจะเป็นบอนสีที่เป็นสุภาพสตรีที่สวยงามนะครับ รูปร่างและสีสันนั้นเป็นสีชมพูที่เย้ายวน หวาน บาดใจ แสงประภัสสรนั้นจัดว่าเป็นบอนสีใบยาวนะครับ รูปหัวใจสวยงามมากนะครับ หรือว่าจะดูอีกมุมหนึ่งก็คล้ายใบโพนะครับ กระดูกใบและเส้นสายบนใบนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ เพราะว่าเป็นสีที่เข้มขึ้นมาจากสีพื้นใบ ส่วนก้านใบนั้นก็เป็นสีชมพูครับ และก็มีเสี้ยนสีน้ำตาลอมชมพูนะครับ กระจายทั้งก้านใบเลยนะครับ สวยงามมากๆ ส่วนต้นเล็กหรือว่าใบที่ยังอ่อนอยู่นะครับ จะยังไม่ได้เป็นสีชมพูเข้มสวยขนาดนี้นะครับ ก็ยังมีสีเขียวๆขาวๆปนอยู่ในใบด้วยนะฮะ สะดือใบนั้นผมมองว่าเป็นสีชมพูเข้มไปทางม่วงนะครับ ส่วนของ กระดูกนะครับ มาดูกระดูกกันนะครับ ก็จะเป็นสีเข้มเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ดูแล้วไม่ออกเป็นสีแดงนะฮะ ทุกคนจะเห็นว่าเป็นสีชมพู แล้วก็เหลือบๆม่วงนิดนึงนะครับ สวยงามมากๆนะครับ หูใบนั้นได้อิทธิพลมาจากบอนใบกลมนะครับ ฉีกเว้าลึกถึงสะดือ สวยงามมากเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะใบแบบนี้ ก้านใบของแสงประภัสสรนะครับ ก็จะแข็งแรงมาก ยกใบขึ้นมาเด่นตระหง่านนะครับ ดูจากมุมสูงแล้วก็โดดเด่นนะครับ สวยสง่าไม่แพ้กับบอนสีตัวอื่นๆเลย รวมทั้งสีของกระดูกนะครับ ที่ตัดกับสีพื้นใบได้อย่างลงตัวนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ พื้นใบเขาจะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ระเรื่อไปด้วยสีขาวนะครับ คล้ายๆกับมีพลังแสงออกมาจริงๆนะครับ สมชื่อมากๆเลย ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ดูรีวิวนี้ออกไปนะครับ ก็คงตามหาแสงประภัสสรเช่นเดียวกันนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับ อย่างผมเองก็ชอบมากๆนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็ชอบเส้นสายที่อยู่บนใบจริงๆนะ กระดูกเส้นสายเม็ดสีเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะครับ สีสันแบบ ชมพูแบบนี้หายากมากๆเลย แสงประภัสสรนั้นนะฮะก็ยังเป็นบอนสีนอกกระแสนะผมว่าราคาก็ยังไม่แรงมากนะครับทุกคนน่าจะหามาได้นะครับ เท่าที่ผมดูตามโลกออนไลน์นะครับก็ไม่ถือว่าเป็นบอนสีที่หาซื้อยากนะครับก็มีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับเห็นคนโพสต์ขายอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะเป็นบอนสีที่ขายดีตัวหนึ่งได้ไม่ยากเลยนะครับถ้าดูจากรูปร่างสีสันของเขาแล้วนะครับ ถ้าชอบรีวิวแสงประภัสสรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะดูคลิปต่อไปก็มุมบนซ้ายขวาได้เลยนะครับแต่ถ้าจะกดติดตามก็วงกลมตรงนี้ได้เลยแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ